ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะ ระบบเสียงขัดข้องเล็กน้อยนะคะอ่าขอกราบประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อ
จ้า
สักครู่นะคะ
เอาเอาไม้วงไปก่อนเลยไหมเอาไม้วงไปก่อนไหม เอาไม้วงไปก่อนเลยพี่เอาเอาไม้
โอเคครับอดใจรอสักครู่ครับ
ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วนะบทเพลงฉันรักชานชลาค่ะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์ เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะคะ ขอบคุณพี่เบลนะคะ พี่แคทนะคะ ที่ได้หาหนูมางานในวันนี้นะคะ หนูดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะ ในวันนี้ค่ะ ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ระบบขัดข้องเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้กำลังแก้ไขแล้วนะคะ ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางโซเชียลด้วยนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเห็นหนูใส่เสื้อแปลกๆไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เคยใส่เสื้ออากีฬาขึ้นเวทีนะคะ หนูขออนุญาตชี้แจงนะคะ วันนี้หนูได้ไปพบนะคะกับท่านนายกอบจนะคะ กาญจนบุรี แล้วก็หนูก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์นะคะ ทีมฟุตบอลบ้านเกิดหนูค่ะ ทีมพลังการนะคะ เอฟ ซี นะคะ เป็นทีมที่ เลื่อนขึ้นนะคะ ไทย ไทยลีก เป็นปีแรกนะคะ หนูก็เลยได้เป็นส่วนร่วมนะคะ ในการประชาสัมพันธ์นะคะ หนูมีเบอร์ด้วยนะคะ แต่หนูขออนุญาตหันหลังให้ดูได้ไหมคะ เบอร์หกสิบแปดนะคะ เห็นทีไรแล้วรู้สึกช้ำใจอย่างยังไงไม่รู้นะคะ คุ้นๆนะคะ เบอร์หกแปด อะไรนะคะ งวดนี้ อย่าไปหาเล่นนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วแม่หนู มีคนแทงนะคะ แม่แม่หนู เขาบอกว่าอะไรไม่เห็นถูกเลย เลขอะไรไม่เห็นถูกเลยนะ อย่าไปหาแทงนะคะ หกแปด อันนี้ก็เป็นเลขหกสิบแปด ก็เป็นเลขในการประชาสัมพันธ์ในตัวหนูนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ทีมพลังการนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ในไทยลีกนะคะ ปีนี้ด้วยนะคะ แล้วท่านนายกอบจนะคะ ก็ได้ เปรยเปยกับหนูเบื้องต้นนะคะ ว่าการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพนะคะ ของทีมชาติไทยนะคะ เป็นฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ระดับประเทศเลย ซึ่งจังหวัดกาญนะคะ บ้านของหนูเนี่ยได้รับเกียรตินะคะ เป็นเจ้าภาพนะคะ ในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพนะคะ และหนูเองนะคะ ก็จะได้มีโอกาสนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันนะคะ ฟุตบอลฟุตฟุตบอลในครั้งนี้ด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ชาวนครปฐมนะคะ ไปให้กำลังใจทีมชาติไทยนะคะ ในรายการนี้นะคะ ที่เมืองกาญบ้านหนูด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ
โอ้ย